ผมจะพาไปร้านกาแฟครับ มันเป็นร้านกาแฟที่อยู่ติดสวน คือนี่ไม่ใช่ทางหลักนะ แต่ว่ามันเป็นสวน เดี๋ยวทะลุไปมันก็ มันก็จะไปทะลุร้านกาแฟเอง อันนี้เป็นเส้นทาง แต่ก่อนผมมานี่มัน มันรู้สึกว่ามันจะรกกว่านี้นะ ซ้ายหรือขวา น่าจะ น่าจะขวา ขวานะ ไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้วผมไม่ได้มานาน เนี่ยซ้ายมือมัน ซ้ายมือมันจะเป็นแม่น้ำใหญ่เลย นกเยอะมาก มันกำแพงบ้านหรือกำแพงวัดก็ไม่รู้ เขาสร้างกำแพง เออ มันใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันแคบลงแคบลง วัดโนนสวรรค์ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย อ้าว จะไปร้านกาแฟ เข้าป่าซะงั้น หรือว่าเราเลี้ยวผิด ไม่มั้ง อันนี้จะไปร้านกาแฟจริงๆ คือผมเนี่ยอยากจะรู้ว่า เฮ้ย มันมีรังนกบ้างหรือเปล่า แล้วมันก็จะฝั่งโน้นเออ ผมมาผิดที่ป่ะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนมองเห็นร้านกาแฟแล้วนะ เออ แต่ไม่เป็นไรพาไปดูครับ เมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงที่ ปีที่แล้วผมขับแกร็บอะผมเคยมาส่งลูกค้านะ วัดเมื่อกี้เลย ผมจำได้ โอ้ข้ามขึ้นไปนะสิ แต่เราจะไปร้านกาแฟที่มันชื่อว่า ร้านปากเซ วัดสุทธิมงคลประเสริฐ ผมก็ว่าผมมาไม่ผิดนะ ไม่มีใครมาทำที่พักตากอากาศไว้ แต่เหมือนไม่มีคนอยู่ เออ เมื่อกี้เนี่ยผม มาเจอวัยรุ่น หาที่ตกปลาซะงั้น ใครชอบน้ำชอบดูนกนะ แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามีนกอะไรบ้าง <laughs> อะไรวะเนี่ย ขี้เหร่จัง ผมจะไปร้านกาแฟครับทุกคน กะว่าจะวิ่งรอบแม่น้ำให้มันไปทะลุถนนใหญ่ แต่ดันมาเจอถนนอะไรก็ไม่รู้ เนาะ ยังไงมันก็มาเกินครึ่งทางแล้วมั้ง โอ้โห นี่ก็บ้านตากอากาศ คือมันมีบ้านพักเยอะมาก หลายหลังนะครับ ที่ถ้าเป็นหน้าฝนหน้าหนาว แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยถนนมันไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ได้ถือว่า เอ่อ ยากอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โห เกือบแล้ว อืม ไม่เห็นว่า วิ่งไม่ดีนี่ หล่นได้เลยนะเนี่ย ผมว่า ผมมาผิด คือถนนเส้น เส้นแม่น้ำ เอ๊ย ไม่ใช่เส้นแม่น้ำ เส้นร้านกาแฟ มันไม่ได้มาฝั่งนี้นี่ โอ้ นี่เขาขุดใหม่ ขุดลอก อ้าว แล้วมันอยู่ไหนอะ? โอ้โฮ หล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้โฮ กั้นแม่น้ำได้ด้วยนะ โอ้โฮ โอ้ กลิ้งลงไปเนี่ย ยุ่งเลยเนี่ย เอาดี ๆ เอาดี ๆ เอาดี ๆ ไม่ได้อยากได้คอนเทนต์หล่นนะเนี่ย หรือตกน้ำไปเนี่ยสูงมาก ลึกด้วย เฮ้ย นก เป็ดน้ำเหรอ? ผมเนี่ยอยากจะได้นกเป็ดน้ำไปเลี้ยงนะ สัก สักตัว สอง ตัว ทำที่เลี้ยงที่บ้าน แฟนไม่ให้เลี้ยง คือวันนี้พามา มาชมอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปซ้ายดีกว่า น่าจะถึง ถึงร้านกาแฟผม มันมีแต่ป่าแหละครับ มันมีแต่ป่ากับน้ำ แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝน มันก็สีเขียว ลองไปดูเส้นนี้ยังไม่เคยมา คือไปหาที่นั่งทำงานดีกว่า อยู่แต่บ้านมันก็ มันไม่มีไอเดียอะไร บางครั้งบางทีเวลาลูก ๆ ไปโรงเรียนหมด เราก็ แฟนก็ไปทำงาน เราก็อยู่คนเดียว ก็ ร้านกาแฟ <chuckles> แต่สิ่งหนึ่งที่ผม ผมไม่ค่อยชอบ ก็คือ มันจะมีคนชอบเอาขยะมาทิ้งในถนนที่มันเป็นถนนแบบ แบบ ที่ใช้สัญจรน่ะ ที่ลับตาคนหน่อยก็เอาขยะมาทิ้งจริง อ่า เทศบาลเนี่ยเขามีระบบกำจัดขยะนะ คุณไม่จำเป็นต้องมาทิ้งในป่า มัน มันเหมือนที่ท่องเที่ยวด้วย แต่มันก็สกปรกอะ มันมีทุกที่นะในบ้านเราอะ อันนี้คือ คือเป็นสามัญสำนึกที่ มันไม่รู้จะบอกกันยังไงเนาะ เออ มีบ้านด้วย ห้ามเข้า หมายถึงยังไงอะ เป็น ป่าอนุรักษ์เหรอ? คือเรื่องขยะนี่ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันสำหรับบ้านเรา ที่แบบเนี้ย ก็ต้องช่วยกัน ขยะไม่ทิ้ง ทิ้งก็ใส่ถุง ให้เทศบาลเขามาเก็บ แม้กระทั่งที่นอน ตู้ เราก็ยังเห็น เนี่ยนะครับ น่าเสียดายนะ แล้วก็น่าเสียใจด้วย แทนที่จะเป็นสถานที่ เที่ยว เชิงอนุรักษ์ที่มันต้องสะอาด กลับกลายเป็นที่ทิ้งขยะของคนมักง่าย เห็นแก่ตัว คือมันต้องว่ากันแบบนี้เลย เพราะว่ามัน คือต้องเข้าใจกันว่ามันเป็นที่สาธารณะ น่าเสียดาย แต่ผม แต่ตอนเนี้ย เหนือสิ่งอื่นใดคือผมจะไปจบที่ไหน เวลาผมมาอย่างเงี้ย ผมเห็นนกผมก็จะ ผมก็จะอย่างงี้แหละนะครับ เนี่ย ผมก็จะถ่าย เห็นแวบ ๆ นะ แต่ไม่ แต่ผมไม่ได้ส่องนกนะ ผมไม่ได้มีฝีมือในการถ่ายภาพสวยๆ ผมแค่ อยากถ่ายธรรมชาติ เร็วด้วย ขี่เร็วมาก คือมันเป็นถนนรอบแม่น้ำนะครับ ถ้า ช่วยกันไม่ทิ้งขยะ นี่เราเห็นทุกที่ โซฟา ที่นอน โต๊ะ เหลือเชื่อครับ เหลือเชื่อ คือผมถ่ายให้ดูยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปร้านกาแฟก็ จะไปถ่ายอีกนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า นาที เอ่อ จริงๆเส้นนี้ผมยังไม่เคยมานะ จะไปทะลุที่ไหน อ๋อ สงสัยมันต้องเลี้ยวเข้ามาฝั่งนี้เข้าหมู่บ้าน คือถ้าเข้าหมู่บ้านเนี่ยผมจะไม่เจอร้านกาแฟ แล้วที่สำคัญคือ มันจะพาผมวนกลับมาที่เดิม แต่ไม่เป็นไรเราจะไป โอ้โห เออ ที่เป็นคอกวัว โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จอดกัน มันวนกลับมาที่เดิม อ๋อ ถูกแล้ว ผม มันถูกแล้วครับ มันพามาถูกแล้ว ข้างหน้านี่จะเป็นร้านกาแฟ อันนี้เป็นเขาเรียกชลประทานนะ ไปหาที่ที่นั่งก่อน ร้านกาแฟที่จะไปเนี่ย ชื่อว่า ปากเซ ชื่อเนี่ยคือเป็นเป็น เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งของ ของลาวนะครับ ปากเซ จังหวัดหรือเขต หรืออำเภออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ที่นี่เขาเขาเอามาตั้งชื่อ มาเที่ยวแล้วก็ตรงนี้ นี่จะเป็นร้านอาหาร โอ้ไม่กล้าเบี่ยงเลย กลัวหลุด ฝั่งนี้จะเป็นเป็นร้านอาหาร วิวดีเลย อ๋อเข้าฝั่งนี้ไม่ได้ โอเค คือเสียดายอย่างหนึ่งที่ มันสกปรก บางจุด ดีมาก อันนี้ร้านร้านกาแฟน่าจะอยู่ตรงนี้ นะในป่านี้นะ แต่เดี๋ยวเราจะอ้อมไปอีกเข้าอีกที่หนึ่ง ร้านนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหม ร้านกาแฟจะอยู่ข้างในนี้ ชื่อว่าปากเซ ไปลงข้างๆ เนี่ยมันจะมีที่ลงข้างๆตรงนี้ อ๋อเนี่ยมี คลองนะครับใสๆเนี่ยออกมาจาก ชลประทานอันนี้น้ำ เพื่อให้ไปทำเกษตร ใสกิ๊กเลย นะครับข้าวนาปีนาปังพวกนี้ มันก็จะไปตามคลองพวกนี้ ชอบ ถึงแล้ว ปากเซคาเฟ่ ที่นี่แหละครับเป็นที่ ผมจะมา มากินกาแฟแล้วไม่ได้มาทำอะไร หาที่จอดก่อน โอเค